สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับรุ่นที่ขายดีที่สุดเลย Ford Ranger ค่ะ Cab XL Passport ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิดนะคะ 385 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 692,000 บาทค่ะ เดี๋ยวกิ่งพามาชม ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูชิ้นแรกกันเลย ด้านบนค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง ทรงนี้ก็จะดูออฟโรดมากๆเลยเนาะ เป็นทรงสกู๊ปที่มีใหญ่ขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะคะ ให้สีสกู๊ปค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone สีขาวเหมือนกับตัวรถค่ะ แล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของสัญลักษณ์วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นมามัสแตงนั่นเอง ให้สีสัญลักษณ์นะคะ เป็นสีแดงนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์พี่ๆสามารถเลือกได้นะ มีมามัสแตงค่ะ แล้วก็รูปแรดนะคะ แล้วก็รูปวัวกระทิงนั่นเอง ถัดมาค่ะด้านหน้านะคะ ชุดแต่งหล่อๆก็แน่นอนเลย พลาดไม่ได้เลยสำหรับชุดนี้ ชุดแต่ง F150 Spider นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ พร้อมฟอนต์อักษรนะคะ FORD ซึ่งวันนี้ลูกค้าเลือกสีตัวอักษรเป็นสีขาวนั่นเอง พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ แล้วสำหรับรุ่นนี้ค่ะก็จะมีตัวไฟ LED ให้ด้วยนะคะ 3 จุดนะคะ แล้วก็นี่เลยไฟ LED ตัว C นะคะ แสงสีขาวสำหรับชุดแต่ง F150 Spider นะคะ และเขาก็จะมีมิตินะคะเว้าไปข้างหลังเนาะ ในส่วนของตัวข้างหลังค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงา แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันชนหน้าค่ะ สีดำนะคะ ชายกันชนเป็นสีเงินนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้ค่ะที่เพิ่มเติมด้านหน้าอีกหนึ่งจุดจะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะสำหรับรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานี่เลยไม่พูดไม่ได้เลยสวยขนาดนี้ ครอบไฟหน้าเนาะทำให้ดวงไฟของเราดูโดดเด่นรวมถึงวันนี้อัปเกรดไฟหน้าเต็มระบบเลยค่ะ ไฟมาสแตงค่ะ 3 ครีบรวมถึงวงแหวนวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นทรงกลม แล้วเลือกดวงตาของน้องเขาค่ะ ลูกแก้วเป็นสีฟ้านั่นเอง Blue Eye สามารถเลือกได้นะคะว่าชอบสีฟ้าหรือสีแดงนั่นเอง แล้วก็วันนี้ค่ะ พร้อมต่อนะคะ ตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ต่อกับสเต็ปไฟเลี้ยวให้ด้วยนะแบบเต็มระบบเลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะนี่เลยซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้ว วันนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีหมุดนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งเนาะเลือกได้ว่าเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดพี่ๆท่านใดชอบเป็นหมุดเงินเงินก็แจ้งเก่งกี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาด 16 นิ้วค่ะแม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็คือเป็นแม็กก้านนะคะ สีดำรวมถึงวันนี้จับคู่กับยาง Monster AT3 ซีรีส์ยางวันนี้ที่เราเลือกมาจะเป็น 265 70 R16 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถค่ะ วันนี้นะคะติดตั้งตัวราวหลังคานะคะ เพิ่มเติมสำหรับรุ่น Cab XL Passport ค่ะ ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ติดตั้งให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของกันสาดค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกกันสาดเข้ารูปตรงรุ่น 4 ชิ้นค่ะ แล้วก็เบ้ารองนะคะ มือเปิดนะคะ ตัวนี้เลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งก็จะป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์สวยๆ รอบคันแบบนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสีสติกเกอร์ลายสติกเกอร์นะคะ ออกแบบลายสติกเกอร์ได้เองด้วยนะ แล้วก็ท้ายกระบะค่ะ roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander นั่นเองรุ่นยอดฮิตเลยสำหรับรุ่น roll bar เหล็กรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีตัวห่วงนะคะ เพื่อเพิ่มนะคะตะแกรงขนสัมภาระได้ด้วยนะ อนาคตเกิดพี่ๆต้องการจะติดตั้งตัวอุปกรณ์นะคะ ตัวตะแกรงขนสัมภาระก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นั่นเอง แล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบเพิ่มมิติให้กับตัวรถ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกค่ะบริเวณฝาท้าย และเพิ่มเติมกันชนท้ายเหล็กของ Outlander รุ่นกันชนท้ายเหล็กรุ่นนี้จะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันในวันนี้ หวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะ หรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้อยากจะดูนะคะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมไปรับชมได้เลยที่ YouTube Channel และทางเพจ Facebook ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ค่ะ นี่เลยเบอร์โทรหรือ ID Line ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะ สอบถามเงื่อนไขต่างๆนะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ยังไงวันนี้เก่งกี้ขอฝากเจ้า Ford Ranger Cab XL Passport คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เก่งกี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย